เสกลั่นแผนอัปยศกานต์เดือดถกทนายฟ้องดรีมทุกคนที่เกี่ยวเสือสวนทันควันจะจบยังไงกับกรณีปัญหาแตกร้าวในครอบครัวของร็อกเกอร์ชื่อดังเสกโลโซกรณีแม่ลูกและแฟนสาวของลูกที่ยังหาทางออกไม่ได้ล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมากานต์วิภากรออกมาโพสต์สตอรี่ของดรีมแฟนสาวเสือเศรษฐการลูกชายที่มีการแชร์โพสต์ของกวางลูกสาวของกานต์เรื่องการป่วยไม่ใช่เรื่องน่าอายและได้พยายามรักษาซึ่งดรีมได้ระบุข้อความถึงโพสต์ดังกล่าวด้วยว่าน้องกวางอยากออกมาพูดในส่วนของน้องบ้างค่ะปกติน้องเป็นคนไม่เล่นโซเชียลแต่ตอนนี้พี่ๆสามารถไปติดตามน้องได้นะคะโดยการแชร์โพสต์ดังกล่าวพร้อมข้อความเตรียมเรียกประชุมทนายความเพื่อฟ้องดรีมและคนที่เกี่ยวข้องด้วยว่าโดยปกติเด็กๆเขาไม่เล่นเฟซนะคะแปลกนะที่ฝันสลายเอามาแชร์หนึ่งฝันสลายหมดทางไปเลยต้องให้ลูกๆเป็นคนโพสต์เองบ้างแต่ไม่เนียนนะคะน้องสองเสือกวางไม่ใช้คำพูดแบบนี้และยิ่งเขาเป็นไบโพล่าหรือยังไงแล้วแต่คนป่วยไม่อยากให้ใครรู้และถ้าทำขนาดนี้กูจะฟ้องอีดรีมที่มึงแชร์โพสต์คนป่วยถึงแม้เขาจะอนุญาตแต่เขาป่วยอยู่มึงใช้จังหวะนี้แชร์และกูเป็นแม่ผู้ป่วยกูจะฟ้องแน่ๆเพราะผู้ป่วยไม่รู้หรอกว่าอะไรควรไม่ควรสามและที่มึงเที่ยวเป่าประกาศว่ากูเป็นบ้านี่ก็ละเมิดแล้วหมิ่นประมาททางการโฆษณาด้วยของมึงหลายคดีแล้วนะทำตัวเองสี่แผนการที่จะเอากูไปขังเป็นคนบ้าจะทำเพื่ออะไรคิดเหรอว่ากูไม่รู้ห้าตอนนี้คนที่มีสิทธิ์ในตัวกูอันดับแรกคือเสกลูกแค่รองก็เลยหาวิธีเอาเสกเข้าเป็นพวกด้วยพวกกูเพิ่งพูดวันนี้ว่าแผนอัปยศหกสำหรับลูกๆเรารักและหวังดีไม่เปลี่ยนแปลงแต่ต้องรักให้ถูกทางใครจะมาด่าว่าไงก็ไม่โกรธนะคะเพราะลูกการเขาเรียกร้องทุกอย่างเกินไปในขณะที่พ่อแม่ทำงานหนักมากและมีปัญหาที่ต้องแก้ไขเยอะมากจึงไม่สามารถที่จะคร่ำครวญอะไรมากมายเพราะมันจะทำให้ชีวิตเสียศูนย์พรุ่งนี้จะเรียกประชุมทนายความเพื่อฟ้องร้องทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ค่ะหมดทางไปแล้วเหรอฝันสลายขณะที่เสือได้เข้ามาคอมเมนต์โพสต์ดังกล่าวของแม่ด้วยว่าข้อสองก่อนนะครับผมและน้องยืนยันว่าคำทุกคำในโพสต์พวกเราเขียนเองทั้งหมดจะให้คนอื่นมาเขียนทำไมทั้งๆที่เราก็มีความคิดความรู้สึกเป็นของเราเองขณะที่มีคนเข้ามาคอมเมนต์จำนวนมากต่างๆนานามีทั้งเชียร์กันและบอกให้กานต์ใจเย็นๆอาทิเป็นกำลังใจให้คุณกานต์นะคะคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าเขาเริ่มแปลกๆเนอะพี่เห็นบอกไม่อยากร่วมงานไม่อยากยุ่งแต่เหมือนพยายามปั่นไม่พยายามให้เรื่องเบาเป็นงงๆคอมเมนต์ถัดมาบอกว่าคุณกานต์ใจเย็นๆนะถ้าคุณรู้ว่าใครและไม่ใช่ลูกๆพวกเขากำลังยั่วยุให้กานต์โกรธและโพสต์ด่าพวกมันเพื่อจะได้มีหลักฐานฟ้องคุณติดคุกข้อหาหมิ่นประมาทถ้าอยู่ในคุกก็คงเหมือนอยู่ในโรงพยาบาลบ้าคุณอย่าตอบโต้มากมายนะคะดิฉันทราบค่ะว่าเรื่องของครอบครัวดิฉันเป็นคนอื่นก็ไม่ทราบเหมือนกันห่วงคุณกานต์จังขอโทษที่เสือกนะคะเป็นต้นขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ